อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ นี่เช้านี้ของแม่หญิงนะคะ วันนี้เป็นฝรั่งกันหน่อยค่ะ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็แฮม ผักค่ะแม่หญิงกับพ่อน้าชอบ หอมใหญ่ย่างนะคะ หวานดีค่ะ มาค่ะ เติมพลังกันค่ะแม่หญิงหมดแรง ยกของ นี่ยกของหนีน้ำบ้านคุณย่านะคะ วันนี้แม่หญิงใช้ไส้กรอกของ TGM ค่ะ แฮมด้วยนะคะ เป็นแบบ3รสค่ะในแพ็คนะคะ มีทั้งหมด6ชิ้นเนาะ นี่หิวแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ กาแฟดำของแม่หญิงกับพ่อน้าค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ของน้องวินก็นมดีน่าค่ะ แม่หญิงใส่แอปเปิลไปด้วยนะคะ เพื่อความสดชื่น ขนมปังนี่แม่หญิงไปเจอของ S&P ค่ะ เป็นขนมปังเจ รอดไปค่ะ ไม่ต้องทำขนมปังเอง เขาทำเนื้อฟูนุ่มดีนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นยังไง มะเขือเทศก็มะเขือเทศเนื้อนะคะ แบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเขาเยอะแล้วก็หวานดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆหิวแล้ววันนี้หมดแรงค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ยังไงแม่หญิงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยค่ะ มาแจมกันค่ะ